อมาเด้อ ว้ากว่าจะถึงที่ตะกี้ว่าจะไปไลฟ์ ไลฟ์ข้างนอกผู้จัดการเขาก็บอกว่าเขาพามาเที่ยวเด้อว่ะ เขา ทำไมจะต้องไปไลฟ์ข้างนอกไลฟ์ข้างในก็ได้พอดีก็ ถามเจ้าหน้าที่เขาละเขาบอกไลฟ์ได้ มาไอ้อีกเครื่องไอ้อ่านคอมเมนต์ไม่ได้เด้อไอ้จะพาเดินดูเด้อ อันนี้เป็นภาพสิงโตเนาะ ท่านร้องไปไหน แอดพวงแก้วสาวเมืองสิงห์สวัสดีพี่อ้ายสวัสดีจ้า อ้ายขึ้นแนวตั้งเนี่ยมันมันบุก work ไม่ได้โอ work จัดเลยไม่ได้ไม่ได้ ถ่ายที่ที่นี่ที่ไหน ปั่นสวรรค์น้อยๆเมื่อคืนนี้เนาะ มีคนไปกดอะไรนะไลฟ์พี่ปิ่นเนี่ยนี่คือนกเงือกนะ นกเงือกเนี่ยคือสัญลักษณ์ของ รักแท้เนาะ ถ้าก็อยู่คู่กันถ้าตัวหนึ่งตัวใดตายอะเนาะ อีกตัวก็จะตรอมใจตายไปด้วย เมื่อคืนนี้ นี่ไลฟ์เมื่อวานพี่ปิ่นบอกว่า คุยกับพ่อปลาไหลเขานั่น เรื่องนกนกนี่เนี่ยนกอะไรนกอะไรอยู่นั่น เอสจีสวัสดีจ้าเอสพวงแก้ว นอนนานคือรอใช่ไหม ไว้รอตะกี้ไอ้ไปอยู่ตรงนั้นแล้วผู้จัดการบ่น ว่าทำไมไม่เข้ามาทางในวะ เอสจีสวัสดีจ้า สวยมากๆอ่ะไอ้จะพาเดินดูด้วย ดูแต่สถานที่แล้วก็ไม่ต้อง สวยไหมดอกไม้ มันก็มีสถานที่เห็นไหม ต้นไม้ปลอม สวัสดีค่ะสาวเมืองสิงห์ คอยดู ต้นทางนะคะ ดูต้นทางอีหยัง <laughs> ต้นทางอะไรเฮ้ย ใครใครจะมาจัดอ้ายเนาะ อันนี้เพิ่นทำอะไรอะทำ แบบสวยงามมั้งเนาะ แอดไม่มีฉายสวัสดีจ้า ไอ้พามาเที่ยวเนาะ ไปดูเขาแข่งรถ จน จนเขา อ้ายอาจจะเจอคนหลายๆคนก็ได้เพราะวันนี้มันเป็นวันหยุดเนาะ อุ้ยพระลื่น นักท่องเที่ยวเพียบเลย มาเพียบเลย หง โอ้แม่หงฟ้าเอ่ย สวยงาม งามอ่ะ ใครมา แอดน้ำพรสวัสดีจ้า สวยไหมสวยไหม เดี๋ยวเราเข้าไปหาที่เงียบๆจัดเด็กตอนนี้พาดูสถานที่สวยงามก่อน ปรับอารมณ์ก่อน
ไปถามที่เย็นนู้นเลย
แอดเจนน้องสวัสดีจ้า สวยงามมากอ่ะกำแพง การเล่น การเล่น แสง สวยไหมยายน้อง มันจะได้เข้ากับ คำอธิบายช่องเนาะพาเที่ยวชมสถานที่ แต่อ้ายว่าอ้ายมีสิทธิ์หลงว่ะ <laughs> สงสัยจะหลงกับเด็กก็ไม่รู้ สวยมากๆเลยจะถ่ายมากก็กลัวจะเจอช่องเอ้ยเจอช่องอ่ะ ก็มีเด็ก แต่งตัวเป็น ชุดไทยเนาะ คนก็มาเที่ยว เอสเยโฉม เอสวีอ่ะ เอสวีมีประแจแล้วไม่ใช่เหรอตอนอ้ายไลฟ์ที่แรกอะ หรือเอาอันนี้มาอันนี้ห้องคนเหนือเหรอ มีแต่ตุงเขาเรียกตุงหรือเปล่า ตุงของคนเหนือเนาะ งานชาติต่างๆ ห้องยี่เป็ง โคมยี่เป็งเป็นประเพณีทำกันในวันลอยกระทง อะไรอ่ะเป็นประเพณีของคนภาคเหนือชาวล้านนาภาคอีสาน ยี่แปลว่าสองส่วนเป็งแปลว่าเพ็ญ หรือรวมกันคือ พระจันทร์เต็มดวง <laughs> โอ้เนี่ยเหรอ <laughs> สัญลักษณ์ท่านรองเหรอ <laughs> เกลอยุทธสวัสดีครับ สวยไหมสวยไหม สวยงามมากอ่ะ ไอ้เจ๊โฉมสวัสดีจ้ามาเช้าไปฟังยายโฉมยายโฉมขึ้นสายมาก เขาทำคนคนภาคเหนือเขาจะปล่อยโคมกันเนาะ อุ้ย ถึงไหนแล้วเนี่ย พี่ปิ่นขา พี่ปิ่นเป็นคนเริ่มเรื่องเลย <laughs> ว่าไม่ใช่เหรอ ถ้าไอเป็นความลับไอจะไลฟ์สดทำไม ใช่ไหม ไลฟ์สดแต่มันพูดไม่ได้มันมันอะไรวะไอ้ลอง ลองทักทายไอ้วีแล้วคนข้างๆหันมามองไอ้หมดเลยไหมเขาว่าไอ้บ้าเปล่า <laughs> เปิดโทรศัพท์แล้วคุยดังอ่ะ <laughs> ก็เลยต้อง ปิดปากไว้ อันนี้คืออีกที่หนึ่ง อันนี้เป็นถ้ำพญานาคอุ๊ย สองสี่หก เก้าเสียน คนเยอะมาก เขากำลังทำลวดลายไฟฟืน ใครหัวเราะอะไร ไอวี น้องวี พี่ปิ่นครับ สวยจังพี่อายใช่ ก็ได้แต่บอกกับผู้จัดการเป็น เอฟ ซี บวชแล้วพาเข้าตะวัด แต่บางคนล้อว่าจะไปบวช <laughs> บอกยังไม่บวชเด้อ ไปไปทุกห้องแล้ว ใครเอ่ยอะ สวัสดีเจ้า พัชราพรอันนี้มันไอ้คุกไก่มาแม่นติ ฮะใช่ไก่ไหม คล้ายๆคลับคล้ายคลับคาเป็น หลานท่าน รองนั่นนี่ ท่านรองน้อยไปไหนมันหาเรื่อง <laughs> หาเรื่องน้อยอ้ายแต่คุยกันเอาว่า น้องอาลี พี่ปิ่นอยู่สะพานพุทธ เลย คุณพัชราพร สวัสดีจากนั่นเนาะ อึ่งแม่ไข่ <laughs> ไม่จบสักทีเห็นเห็นอึ่งแม่ไข่มาแล้วขำพี่ปิ่นนะ พี่ปิ่นเนี่ยมีเรื่องเยอะแยะเลยอะแต่อ้ายจะตั้งฉายาให้เพื่อนวันเนี้ยเดี๋ยวก่อน พาเที่ยวชมก่อน เดี๋ยวมันจะหมดเวลาเนาะ ซื้อตั๋วเข้ามาดิ แต่อ้ายเนี่ยมันต้องซื้อหกสิบแล้วอายุหกสิบแล้วก็ให้เข้าฟรี <laughs> ดีอย่าง มีแต่เด็กๆซื้อ สวัสดีจ้าสาวเมืองสิงห์ สวัสดีจ้าชีวิตเป็นป้าสวัสดีค่ะ เจ้าโฉม คู่กุมารอายคง <laughs> วิสวยอะ
แจมมีอะไรอ่ะอันเดิมนี่
<laughs> กุกุมารอาย ได้ตัวเอสแล้วคงจะไปแล้ว <laughs> สวยอะงาช้าง ทำได้สวยมากเลยอะ น่านั่งเนาะ นั่งแล้วก็ถ่ายรูป สวยมากๆเลยดิ ภาพเป็นยังไงบ้างวี ภาพโอไหม เขามีชุดให้ด้วย เขามีชุดให้ด้วยนี่ ตรงโน้นเป็นห้องอะไรเอ่ย อ๋อให้เช่า อ๋อที่บอกเปลี่ยนชุดไทยแล้วไปนั่งถ่ายรูปตรงนั้นน่ะเหรอ ถ่ายได้หมดเลยถ่ายได้ทุกจุดถ้าใครจะใส่ชุดไทยแล้วไปถ่าย แต่อ้ายคงไม่ไหวหรอกเพราะอ้ายไม่มีคู่เกลอ เกลอคุยกับใครอะ คนเขาก็จะแบกโลกกันแบกพระจันทร์กัน ลูกช้างเหรอ ช้างเงินช้างทองช้างม่วง ช้างฟ้าอ่าแล้วก็ไปเรียนกันเป็นแถบ ป้าเป็นเด็กน้อยเลยเปล่าทีนี้อ้ายไหม พี่ปินพี่ปิน บ้านกระลอกบ้านกระลอกของเราจะพามา อ้ายจะหาภาพไว้ หาภาพไว้ทำช็อต อันนี้เขาคงให้ไปนั่งแล้วก็ถ่ายรูป ว้าวอันนี้สวยมากเลย แหมแหมแหมอะไรพี่ปิ่น ก็นั่งจัดที่นี่จะเป็นไงล่ะจัดเด็กอะฮะ ขึ้นไปบนสะพานแล้วก็ตั้งกล้อง แล้วก็จัดจะสองเล่ ก่อนอื่น อุ้ยมันขึ้นไม่ได้หรอกวะ <laughs> อายยานลื่น <laughs> จะขึ้นไปบนสะพานแล้วจัดเด็กว่ะ ความคิด สวยมากเลยมสอง เจ้าล้อเลียนระวังตัวให้ดี เด้เด้เด้ว่ะ เอฟ ซี พาลุย ลุยเลาะมวลเป็นไรกับลูกปุ๊ก พี่ปิ่นเป็นไรโอเค อ้ายเนี่ยนิ่มๆเพราะอ้ายยังไม่ได้จอดอ้ายพาดูก่อนไง มันยังมีที่อีกเด้อ พี่ปิ่นเคยมาไหม คุณอ่ะ ทาง ทู ตอนนี้เราจะลอดอุโมงค์สีม่วง ประตูแห่งกาลเวลาเนาะ โอ้โห มันไกลมากเลยนี่ ประตูแห่งกาลเวลาว่ะ ขึ้นเอาไฟดวงไว้ได้นะได้นะนะเถอะ ไฟสีม่วง แล้วเพิ่นก็มีโลกให้นี่ด้วย เราก็จะเดิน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  โอ้มันสวยงามมากกลิ่นเห็นไหม อะไรอ่ะ พี่ไอ้รวย เขาออกไปข้างนอกเขาจะบอกว่า จะจัด <laughs> จะจัดลูกศิษย์ใช่ ตอนนี้พามาเที่ยวก่อนเพื่อปรับอารมณ์เนาะ จากลูกศิษย์ เข้ากันได้แล้วกิ๊กกักกิ๊กกักยิ่งเอ ศิษย์หนึ่งศิษย์ ศิษย์ที่สองนี่คอยเนี่ย <laughs> คอยปล่อย เขาเรียกปล่อยขาวเปล่าวะ ไม่ใช่หรอกนะ อันนี้เขาออกมาแล้วเหรอ ใช่ไหม ใช่ไหม มีแต่ส้ม เขาให้ไปถึงไหนเนี่ยแล้วไปแล้วจะกลับถูกไหมเนี่ย งงงแล้วนี่ คงจะออกทางเก่าอะ เนี่ยเราออกมาแล้วเนี่ย ออกมาแล้วก็จะจัดเด็ก เดินไปเดินมาโดนเจ้าหน้าที่จัดการซะละ โอ้เราต้องข้ามไปฝั่งโน้น เราต้องไปนั่งอยู่โน่นใช่ไหมแล้วก็มีสระบัว เราก็จัดเด็กได้เงียบ เราก็ไม่สนแล้วเราก็จะข้ามไปฝั่งโน้นเงียบเขาก็จะได้ไม่ว่าไอ้บ้า นั่งพูดคนเดียวเขาก็จะว่าไอ้บ้าเนาะ สถานที่ บลูน ไอ้จะข้ามไปได้ไหมเนี่ยฮะ ไอ้เห็นโต๊ะแล้วเขาอนุญาตนะเนี่ยแต่ไอ้ชอบดอก สระบัวมากเลยอ่ะ เดี๋ยวไอ้จะถ่ายคลิปเลยบานจะเถือกเลยไปทีนี้ โอ้ มีหุ่นยนต์มีรถไหลรุ่น แล้วก็มีรถอยู่นู่นเพียบเลยซากรถสุสานรถไว้เนี่ย ระวังระวังไอ้ปาท่องโก๋ไม่รอดแน่ จะคิดว่ากัดจะไม่จัดหรือ อัดอั้นมาสองวันแล้ว ของพี่ปิ่นน่ะ วันที่คุยกันเรื่องเงินเดือน YouTube เนาะ สาวเมืองสิงห์เขาก็ <laughs> เขาพูดแย่ แต่ แต่ความซื่อของพี่ปิ่นนะเนาะ พี่ปิ่นเชื่อนะนั่นน่ะ เชื่อว่าเงิน YouTube อะต้องไปรับที่เชียงใหม่ อ้าวผู้จัดการโทรตามแล้ว อะไรมันครบชั่วโมงแล้วเหรอยังไม่ได้เลย เดี๋ยวจะจัดการให้นะ ว้า เซ็งเป็ดว่ะ อุ้ยมันน้ำสะอาด อุ้ยลื่นนะรับโทรศัพท์ก่อน ใครโทรมาวะ มาโทรอะไรตอนนี้ บอกว่าท่านลองโทรมา เบอร์ใครไม่รู้ ปิดเสียงก่อนได้ไหม